กลับมาที่ข่าวมีคมนะฮะก่อนจะไปที่เปลวสีเงินแล้วก็เรื่องอื่นๆเรื่องการเมือง
ค่ะ
มีคำเตือนมิจฉาชีพ จากแฟนเพจตำรวจสอบสวนกลาง มิจฉาชีพใช้ AI สร้างวิดีโอครับ
อืม
คือย้ำนะคุณพิธาไม่ใช่มิจฉาชีพนะ
ค่ะ
แต่ว่า CIB สอบสวนกลางเนี่ยเขาเอาคลิปที่มิจฉาชีพมันทำภาพคุณพิธา ใช้ AI สร้างภาพคนมีชื่อเสียงชวนลงทุน
อืม
นี่คลิปนี้เป็นตัวอย่างฮะ
ค่ะ
จะได้เงิน 35,000 บาทภายในเย็นนี้ และสูงถึง 1 ล้านบาทภายในสิ้นเดือน ดังนั้นฟังให้ดี ฉันจะแสดงหลักฐานจริงให้คุณเห็นว่าโครงการนี้ใช้งานได้ ในวันเดียว โปรแกรมสามารถเพิ่มยอดเงินจาก
เฮ้ย
โอ้โฮน่ากลัวมาก
ผมเห็นตกใจเลยตอนแรก
ว่า
มิจฉาชีพคำเตือนมิจฉาชีพ
แล้วขึ้นหน้าคุณพิธา
ก็
เออ
AI ทำเลียนแบบจะได้จำไว้
ค่ะ อืม
นะมีแบบนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อ
ค่ะ
ดูแต่ดูดีๆเสียงมันก็ไม่นี่นะ
อืม
ใช่ไหมไม่ smooth เท่าไหร่
ใช่ใช้คำว่าฉันด้วย
งานหยาบฮะ
<chuckles> ใช้แทนตัวว่าฉันชวนลงทุนใช่
เมื่อกี้อ่ะ โอ้คุณใหญ่ดูละเอียดนะเนี่ย
อ้าวก็ต้องฟังนะเราก็จะได้แบบเตือนตัวเองเดี๋ยวนี้ก็ลาม
นะ ชอบฟังคุณพิธาเหรอ
<laughs> ตอนนี้ก็ลามมาถึงวงการการเมืองแล้วนะเออนะ
ส่วนวันนี้เช่นกันฮะปปช.จะเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงปมห้องลับเอื้อผู้ต้องหาจีนเทาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ก็คือวันนี้นะคะ
28 ฮะวันนี้
ค่ะบ่ายสองครึ่ง
ว่าบ่าย 2:30 น
ค่ะ
เตรียมห้องดีๆล่ะ นะเช็ดให้เรียบร้อยปปช.เขาจะไปตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กรมราชทัณฑ์นี่ไม่รู้เป็นไรนะ
อืม
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าคุณแพทองธารเนี่ยเอาภาพออกมาจากเรือนจำ นะก็คือภาพถ่ายคู่
อืม
กับคุณทักษิณชินวัตรเป็นภาพหมู่ครอบครัว
อืม ค่ะ
กลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยทำงี้ได้ด้วยเหรอ
อ๋อปกติมีธรรมเนียมนี้ไหม
ถ่ายภาพอย่างเงี้ย นี่คือโชว์เองเลยนะ
เออ
เดี๋ยวลองดูภาพที่เขาโชว์นิดนึง
ค่ะ
นะ ก็จะเห็นภาพคุณทักษิณยืนอยู่ตรงกลาง
อืม
ใช่ไหมใส่ชุดผู้ต้องขังอ่ะ
ค่ะ
นี่ สภาพคุณทักษิณคือข้อดีก็คือทำให้คนเห็นว่าคุณทักษิณติดคุกจริงๆนะ
ค่ะ
แล้วก็แต่งเครื่องแบบนักโทษจริงๆนะแต่ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
อา ค่ะ
ที่จะถ่ายภาพครอบครัวกันแบบนี้ได้
อืมของทางกรมราชทัณฑ์น่ะเนาะ
แล้วได้พบกันอย่างใกล้ชิดเลยได้กินข้าวด้วยกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทางราชทัณฑ์ในชี้แจงเป็นเอกสารล่าสุดเลยฮะ
ค่ะ
ยืนยันว่าโครงการถ่ายภาพร่วมกับครอบครัวเนี่ย เป็นโครงการที่สร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวเป็นการให้บริการของเรือนจำเป็นบริการของเรือนจำ
อื ม ค่ะ
เป็นความสมัครใจของครอบครัวและผู้ต้องขังที่ยินดีจะถ่าย ร่วมกันในจุดที่เรือนจำกำหนดและสามารถปริ้น ออกมาเป็นภาพถ่ายจำหน่ายให้กับญาติที่ต้องการเอากลับไปมีที่ระลึก เนี่ยเพื่อเป็นความทรงจำที่ดีเป็นความสุขของครอบครัวที่ได้เข้าเยี่ยมผู้ต้องขัง และไม่ได้ใช้มือถือของญาติถ่ายรูป
อา
ห้ามใช้มือถือห้ามเอามือถือเข้าไปอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
เนี่ยเป็นบริการของทางเรือนจำนะ
ค่ะโดยครั้งนี้จัดมาตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นมาปี 68 นี่เองค่ะ
อ๋อเพิ่งมีเหรอ
เออเพิ่งมี
โครงการนี้เขาบอกทำมาหลายปีแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่ครั้งนี้เพิ่งมามี24พฤศจิกาปี68เนี่ยนี่ทำมาต่อเนื่องหลายปีแต่เราไม่เคยเห็นผู้ต้องขังเข้ามาเปิดเผยไง
มันย้อนแย้งนะพี่เนาะ
เขาอาจจะไม่ภูมิใจก็ได้เขาเลยไม่เปิดเผยใช่ไหมใช่ไหม
เออ ใช่ๆกับความรู้สึกที่บอกว่าที่อยู่
แต่นี่คุณแพทองธารเปิดหลาเลยนะเนี่ย
<laughs>
ก็ลองดูว่าใครมีญาติเป็นผู้ต้องขังแล้วไปเยี่ยม
เออ
เอามาเปิดให้ดูหน่อยมีป่ะเขาคงไม่อยากจะเปิดนะ
ก็ไม่ใช่เรื่องน่าภาคภูมิใจนะ
อันนี้ก็คือกรมราชทัณฑ์เขาชี้แจง
ค่ะ
นะส่วนคำให้การคนหาดใหญ่นี่เปลวสีเงินคนปลายซอย วันนี้ว่าด้วยเรื่อง คำให้การคนหาดใหญ่ที่ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมไม่อพยพนะเปลวสีเงินบอกว่าถ้าจะมีผู้นำไว้เพื่อรับชอบ ไม่ต้องไปเค้นหา ตะแคงบุ้งกีแล้วเอาตีนกวาดพักเดียวได้มาเต็ม
อา
ผู้นำที่อยากรับชอบนะเยอะพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่ผู้นำที่พร้อมยืดอกรับหอกดาบแทนลูกน้อง ในสนามรบแบบนี้ยากกว่าร่อนหาเพชร ถ้ามีควรรักษาไว้ วิกฤตมหาอุทกภัยหาดใหญ่มองในความเป็นไปทำให้เรารู้เราเห็นธาตุแท้ของแต่ละชีวิตที่น่าคิดน่าคำนึง ยามมนุษย์อยู่ในภาวะอารมณ์เหนือเหตุผลเราจงผ่อนให้สุดสายป่าน ฟังให้มากเขาด่าก็ฟังเขายังไงก็ฟัง คิดตามให้มากตรึกตรองใคร่ครวญให้มากพูดให้น้อยที่สุดแล้วโลกจะสวยงาม หาดใหญ่เป็นอำเภอหนึ่งของสงขลาบริหารโดยเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายกก็คือนายกแป้นณรงค์พรณพัทลุง และมาลงสมัครนายก เทศมนตรีนครหาดใหญ่เคยเป็นนายอำเภอเคยอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วนายกแป้นนี่แหละคือมีอำนาจบริหารเป็นผู้ที่ต้องบริหารความสุขความทุกข์ ดูแลและน้ำเอาอยู่เอาไม่อยู่ยังไง แล้วคุณเปลวก็โค้ดเสียงจากคนหาดใหญ่ที่สะท้อน ส่วนใหญ่ก็เป็นประเด็นที่เรานำเสนอไปแหละว่าเชื่อท้องถิ่น
ค่ะ อืม
ท้องถิ่นไม่ได้บอกให้อพยพท้องถิ่นบอกเอาอยู่ด้วยซ้ำไปสร้างความเชื่อมั่นนะจนในที่สุด
ค่ะ
พังทลาย แล้วอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย ก็เพราะว่ารายงานข้อมูลแบบนี้
ค่ะ
ไปให้ส่วนกลางอะ
อ๋อ
ว่าเอาอยู่ว่าเตรียมพร้อมเรียบร้อยไม่มีปัญหา ส่วนกลางก็รับฟังก็เชื่อไปด้วย
ค่ะ
คนหาดใหญ่ก็เชื่อ นะอย่างคุณหมอคณินซึ่งเรารายงานไปวันก่อนคุณหมอคณินก็ถอดบทเรียน
ค่ะ
ว่าเนี่ยก็เพราะเทศบาลเนี่ยบอกเขาว่าเอาอยู่ นะแล้วทีนี้น้ำมาจากคอหงไม่ทันแล้วทีนี้
ค่ะ
นะ นี่คือตัวอย่างที่คุณเปลวสีเงินโค้ดมาแล้วตอนท้ายฮะ เปลวสีเงินก็เลยทิ้งท้ายไว้ว่า คำให้การแฟร์ของคนหาดใหญ่ราบพนาศูนย์ครั้งนี้ จะเห็นแล้วว่าที่มาที่ไป
เออ
แต่ละส่วนก็ต้องรับผิดชอบรัฐบาลก็รับผิดชอบส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ผิดทั้งหมดเนี่ย ยักลงต่ำที่นายกอนุทินคนเดียวเลยแล้วกัน
อืม
เปลวสีเงินประชด
ค่ะ
เพราะว่ายืดอกรับตลอด
เออ
นะก็รับแทนลูกน้อง
ค่ะ
นะอันนี้คือเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้คำให้การคนหาดใหญ่
ค่ะ
นะแต่ว่าวันนี้นายกลงพื้นที่หาดใหญ่อีกรอบนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ประชุมเรื่องฟื้นฟูเยียวยาด้วยแล้วสั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก อนุทินสั่งสุภมาศเดินหน้าศูนย์สื่ออุทกภัย เปิด one page infographic
ค่ะ
รวบข้อมูลชุดเดียวให้สื่อทุกวัน ให้ลดใช้ลดข่าวปลอมช่วงวิกฤต
อืม
นะคุณสุภมาศอิสระภักดีเมื่อวานนี้โพสต์หลังจากที่ประชุม
ค่ะ
เปิดเผยเบื้องหลังนะว่า ในฐานะผอ.ศูนย์ประสานงานสื่อสารมวลชนและรับข้อมูลจากประชาชนวันนี้ขณะกำลังประชุมทีมอยู่ ท่านนายกเข้ามาในศูนย์แล้วก็มานั่งฟังข้างๆ ฟังการประชุมด้วย ดีต่อใจท่านใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆนี่เอาไปโพสต์แล้วก็คลิปนี้บรรยากาศการ
อืม ค่ะ
ทำงานเพื่อสื่อสารข้อมูลในยามวิกฤต
ค่ะ
นะก็จะมีอินโฟกราฟิกแบบแผ่นเดียวจบเพราะว่าข่าวลือมันเยอะมากอะไรบ้างข่าว
เออ
fake news ก่อนหน้านี้ มีตั้งแต่ฮอตก
อืม
เห็นไหม มีตั้งแต่ฮอตก
ทหารโดนยิง
ทหารโดนยิงสารพัดอย่าง
ค่ะ
นะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเยียวยาเมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณภราดรปริศนานันทกุลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติคุณรัชนาธนาดิเรก
อืม
นะโฆษกสปกช.
ค่ะ
ก็สรุปนะฮะว่าการเยียวยาหลังจากนี้ ค่าปลงศพเนี่ยรายละ2ล้านบาท แล้วก็ตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็จะทยอยอัปเดตเมื่อวานนี้อัปเดตไปถึง85รายแต่ล่าสุดย้ำนะฮะ104ร่างผู้เสียชีวิตที่รอการชันสูตรครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงอีกอันหนึ่งที่สนับสนุนการช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่หลังจากนี้ ก็คือการส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย เมื่อวานนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะก็มีการ ติดตามระบบเรื่องสาธารณูปโภคเส้นทางช่องทางสื่อสารที่ถูกตัดขาด คุณสุภมาศอิสระภักดีฮะ สิ่งของบริโภคต่างๆที่ประชาชนหรือเอกชนส่งมาที่รัฐบาลนะเพราะต้องการจะส่งต่อไปให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะมีการประสานความร่วมมือความช่วยเหลือกันอย่างเมื่อวานนี้ก็มีเอกชนที่ไปมอบนะมีอย่างแกร็บอย่างเงี้ย นะมอบ เงินสนับสนุนมอบสิ่งของสนับสนุน
ถุงยังชีพ
นะ นี่หน่วยงานต่างๆฮะ
ค่ะ
ก็เป็นภาคประชาสังคมที่ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยในยามวิกฤตผมเคยจำได้ผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กแหละ
ค่ะ
เวลาน้ำท่วมใช่ไหมบริจาคช่วยเหลือแต่บางพรรคการเมืองเนี่ยก็จะถือโอกาสนี้เล่นการเมือง
อืม
เราจะมีรัฐบาลไว้ทำไมถ้าเราต้องทำเอง
เออ
คือไม่มองเลยว่าใครทำอะไรได้ทำ แต่จะปั่นอารมณ์นี้ให้เกิดความเกลียดชังเกิดความแตกแยกหวังผลการเมืองก่อนเลือกตั้ง
ก็ต้องจำให้ดีว่าพรรคการเมืองไหน
ดูหัวจิตหัวใจ
นะคะ
นะแล้วมูลนิธิยังมีเรานะก็เป็นอีกกลไกหนึ่งครับ เมื่อวานนี้บริษัท KCF Prime Food นะเดินเครื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยพื้นที่อุทกภัยหาดใหญ่
ค่ะ
มอบไก่สดกว่า 24,000 กิโลกรัม
ค่ะเมื่อวานนี้ลงพื้นที่เลยนะคะที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารถบรรทุก2คันของมูลนิธิยังมีเราจากสถานีข่าว TOP NEWS ค่ะร่วมกับบริษัท KCF Prime Food จำกัดและน้ำใจแฟนข่าว TOP NEWS ร่วมกันนำไก่แช่แข็งจำนวน24ตันหรือ 24,000 กิโลกรัมไปมอบให้กับโรงเรียนที่เปิดเป็นศูนย์อพยพให้ประชาชนชาวหาดใหญ่ที่ศูนย์แห่งนี้มีครัวสนามค่ะมีประชาชนจิตอาสาที่มาร่วมใจกันประกอบอาหารให้กับผู้อพยพ
โอ้โห ครับ
รวมประมาณ 6,000 คนนะผู้อพยพที่ศูนย์นี้นะคะ และเมื่อมาถึงค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนว่าตั้งแต่เกิดน้ำท่วมมีหลายหน่วยงานเข้ามาบริจาคสิ่งของจำนวนมากมาจากทั้งกรุงเทพชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงานครศรีธรรมราชซึ่งศูนย์แห่งนี้กำลังประสบปัญหาก็คือไม่มีถังขนาดใหญ่ไว้จัดเก็บของสดอีกทั้งขณะนี้ก็ยังไม่มีน้ำแข็งขายก็เลยจำเป็นต้องขอความร่วมมือกับรถที่ขนวัตถุดิบมาให้รออยู่ก่อนค่ะเพราะว่าหวั่นว่าของจะเน่าเสียซึ่งก็กำลังประสานขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานอื่นเพื่อขอลังน้ำแข็งโดยผู้อำนวยการให้ข้อมูลนะคะว่าโรงเรียนตั้งอยู่บนที่สูงปลอดภัยจากน้ำท่วมก็ทำให้ชาวบ้านในตำบลต่างๆมาขอพักพิงและก็ได้ครูนักเรียนเข้ามาร่วมเป็นจิตอาสาค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเมื่อไหร่ปั๊บ ผู้คนในชุมชนหรือในหาดใหญ่เนี่ยนะครับก็จะนึกถึงโรงเรียนเรา เป็นอันดับแรกไอ้ความที่น้ำท่วมเยอะนะครับโรงเรียนก็ไม่รู้จะทำไงนะครับก็เลย เปิดให้กับชุมชนนะครับเพราะว่าผมก็มองว่า ถ้าเกิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของเราที่มันประสบอุทกภัยแล้วก็เดือดร้อนแบบนี้นะครับเราจะทำไงแล้วก็โรงเรียนเราเนี่ยก็เป็นโรงเรียนของชุมชนนะครับของชุมชนซึ่งเป็นโรงเรียนยอดนิยมแล้วก็ คุยกับคุณครูว่า พวกเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็ค่อยว่ากันนะฮะมันจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเรื่องอะไรมันจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก่อน
นี่คือผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ค่ะอาจารย์อภัยไพมณีค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพราะว่าลำดับต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูการช่วยเหลือเยียวยาแล้วนะคะท่านสามารถร่วมบริจาคได้กับทางมูลนิธิยังมีเราค่ะบัญชีมูลนิธิยังมีเราธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี
ครับ
479-122-7220 หรือโทรสอบถามได้นะคะ 021539577 ซึ่งทางมูลนิธิก็จะนำมาจัดซื้อวัตถุดิบและไปตั้งโรงครัวในจุดที่ยังต้องการความช่วยเหลือรวมถึงจังหวัดที่ยังคงเดือดร้อนรอการฟื้นฟูต่อไปค่ะ
ครับ โอ้โหนี่ บริษัท KCF Prime Food จำกัด นะไก่แช่แข็ง24ตันเลยนะ
ค่ะ
24ตันคือ 24,000 กิโลกรัม เพราะว่าคนเยอะมากไง
ใช่
ที่ต้องดูแลครับ
ประมาณ 6,000 แล้วก็ไปแจกจ่ายกับที่อื่นต่อเนาะ
แล้วในอุทกภัยครั้งนี้ฮะ ยังมีพี่น้องที่เป็นประชาชนคนตาบอด ที่ได้รับผลกระทบอยู่จำนวนมากครับ
ค่ะ
ในพื้นที่สงขลาพื้นที่ตรังพัทลุงยะลาปัตตานีนราธิวาสสตูล นะ คนตาบอดซึ่งอยู่ในพื้นที่ก็ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีก
ค่ะ
แล้วยากลำบากกว่าคนปกติหลายเท่าอ่ะ
ใช่ค่ะ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็ขอเป็นสะพานบุญเชิญร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือคนตาบอด ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม โอนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยครับชื่อบัญชีกองทุนช่วยเหลือคนตาบอดที่ประสบสาธารณภัยตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ทางหมายเลขโทรศัพท์โทร 0899946656 นะหรือว่าทางแอดไลน์ ID
อืม
นะ @tabc2016
ค่ะ
หรือสแกน QR Code ได้ที่หน้าจอครับ
ค่ะ
สิ่งของก็ได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ตามที่ขึ้นที่หน้าจอ
อืม ค่ะ
นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
แต่ข่าวดีก็คือตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ระดับน้ำ รวมไปถึงน้ำฝนนะน้ำในคลองน้ำในแม่น้ำน้ำฝนในพื้นที่ภาคใต้ นี่ข้อมูลจากศูนย์สารสนเทศนะน้ำ ภาพรวมฮะภาคใต้เนี่ยฝน ลดลง
อา
นะส่วนใหญ่เป็นฝนตกเล็กน้อยนะแล้วระดับน้ำในแม่น้ำล่ะ นะ ฝนสะสมเนี่ยลดลงแล้วนะแล้วระดับน้ำอย่างที่สงขลา
ค่ะ
นะระดับลำคลองสายหลักๆคลองอู่ตะเภาอย่างเงี้ย
อืม
นะกลับเข้าสู่ระดับตลิ่งทีนี้
ค่ะ
แล้วก็ระดับน้ำแม่น้ำปัตตานี ในยะลาปัตตานีนะก็เริ่มลดลงเช่นกันนะบางส่วนยังล้นตลิ่งอยู่นะ แล้วก็ระดับน้ำ แม่น้ำสำคัญที่ยะลานราธิวาส นี่ก็มีระดับมีแนวโน้มลดลงอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำก็จะลดลงแล้ว ส่วนเหตุแผ่นดินไหว อันนี้แผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราไม่ได้รับผลกระทบถึงประเทศไทยไม่มีสึนามิอันนี้กรมอุตุ
ค่ะ
แล้วกรมอุตุก็เตือนพายุไต้ฝุ่นโคโตะเนี่ย ไม่ได้รับผลกระทบเรื่องฝนฟ้าอากาศในภาคใต้แต่อากาศจะหนาวเย็นลงไปอีกครับ
ค่ะ
อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาสำหรับ กรุงเทพภาคกลางภาคเหนือปริมณฑล แล้ววันนี้ฮะ อากาศที่เชียงใหม่ บนพื้นราบเนี่ย เลขหลักเดียวมาแล้วครับอำเภอฝาง
ค่ะ
9 องศา
อืม
ในเชียงใหม่นิวเนี่ยประมวลภาพ เหมยขาบขาวโพลนบนดอยอินทนนท์ อุณหภูมิเหลือ 3 องศาแต่อุณหภูมิยอดหญ้าลบ 4.9 คือพูดง่ายๆถ้าออกไปนอนตอนกลางคืนอยู่ตรงยอดหญ้า
อื้อฮือ ค่ะ
ติดลบ 4.9 อ่ะหนาวตายได้
ค่ะ
นี่อันนี้ที่เชียงใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเมื่อเช้าครับ
ค่ะ โอ้โฮดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ อากาศหนาวมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราปิดท้ายหมดเวลาแล้วสำหรับข่าวมีคมเดี๋ยวเราปิดท้ายในอากาศหนาวแล้วนะคะก็ออกมาขยับแข้งขยับขากันหน่อยออกกำลังกันหน่อยแต่ว่าคลิปปิดเนี่ยคือที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งในเมืองจีนค่ะเขาได้มีการใส่หลักสูตรศิลปะการป้องกันตัวนะใส่หลักสูตรนี้มา10ปีแล้วตั้งแต่การใช้หนานเฉียนก็คือหมัดใต้นะใช้ดาบยาวนะคะแล้วก็ใช้ดาบใหญ่ด้วยเพื่อให้เด็กๆค่ะมีสุขภาพ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน TOP NEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ